สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cream is happy เย้ วันนี้นะคะมากับคอนเทนต์พีชีพสุดๆ ก็คือตอนนี้หน้าสดมากแบบ ตอนนี้ทาแค่กันแดด แล้วก็ครีมแบบบำรุงผิว แล้วก็นิดหน่อย แต่วันนี้เราจะมาในคอนเทนต์แต่งหน้ากันค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าครีมเนี่ยจะมีทริคในการใช้เครื่องสำอางยังไง ก็จะบอกไปด้วย แล้วก็จะมาทำว่าเวลาครีมแต่งหน้า เวลาครีมเลือกเครื่องสำอางครีมมีอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปลงรองพื้นก่อนแล้วมากลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือคือครีมก็คือได้มีการลงรองพื้น แล้วก็มีการเขียนคิ้วไว้แล้วเล็กน้อยนะคะทุกคน ซึ่งทริควันนี้นะคะที่ครีมจะมาเสนอก็คือการดูเครื่องสำอางหมดอายุค่ะ ใช่ค่ะ การดูเครื่องสำอางหมดอายุหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คือทริคเวลาที่ครีมดูเนี่ยครีมจะหนึ่งเลยค่ะ ดูที่ฉลากสองหรือว่าอาจจะนับจากวันที่เปิดหรือว่าอาจจะเรา มันอาจจะจำได้เองอะแบบ ก็คือครีมได้ไปหาข้อมูลนะคะว่า อายุการใช้งานของแต่ละอันเนี่ยหลังจากเปิดใช้งานแล้วเนี่ยจะมีอายุได้กี่ปีนะคะ ก็คือถ้าเป็นพวกแบบอายแชโดว์แป้ง อะไรพวกเป็นฝุ่นๆเนี่ยค่ะ จะอยู่ได้ สองถึงสาม ปี ส่วนรองพื้นนะคะ หรือว่า foundation เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครึ่งอายไลเนอร์ที่เป็นแบบดินสอนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ สอง ปีค่ะ แล้วก็อายไลเนอร์ที่เป็นแบบเมจิกจะอยู่ได้ หก เดือนค่ะ ส่วนมัสคาร่าก็จะอยู่ได้ประมาณ เอ่อ ถ้าคิมจำไม่ผิดก็จะประมาณ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ หนึ่ง เดือน แล้วก็ลิปสติกเนี่ยจะประมาณ สองถึงสี่ ปี แล้วก็ส่วนพวก พวกแบบว่าอะไรนะ พวกเป็นลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ปี ก็จะน้อยกว่าพวกที่เป็นลิปสติกหน่อยนะคะ อันนี้คือจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากการที่เรานับจากวันเปิดใช้งาน สมมุติว่าครีมซื้อผลิตภัณฑ์มาหนึ่งอย่าง แล้วครีมแบบไม่รู้ว่า เฮ้ยมันหมดอายุเท่าไหร่วะ ดู ดูจากฉลากก็ ก็ไม่ได้มีบอกว่า เฮ้ยหมดอายุวันไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ ให้นับจากวันที่เปิดใช้งาน สมมติว่าครีมเปิดใช้งานวันที่ อะไรนี้วันที่เท่าไหร่ ครีมเปิดใช้งานวันที่ ยี่สิบแปด กันยาใช่ไหมคะ ปีสอง สองห้าหกสี่ เครื่องสำอางนี้ถ้าสมมุติว่าเป็น palette ตา อ่ะ เป็น palette ตา อันนี้นะคะ เป็น เอ็กซ์ นะคะ ซึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยเขาเขาบอกว่า ถ้าหลังเปิดใช้งานจะอยู่ได้สองปีใช่ไหมคะ สมมุติว่าครีมเปิดใช้งานวันที่ ยี่สิบแปด กันยา อายแชโดว์นี้ก็จะมีอายุใช้งานอยู่ได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาของอีกสองปีข้างหน้าค่ะ ก็นับไปเลยนะคะ สองปี แต่ถ้าใน ใน ในฉลากเครื่องสำอางอะค่ะ มีบอกอย่างเช่น อันนี้นะคะคือเป็น Maybelline New York Fit Me ค่ะ หรือว่ารอง รองพื้นที่ครีมใช้วันนี้นะคะ เห็นไหมว่า คือมันก็ไม่ได้บอกครบอะมันบอกแค่แบบ อ่ะเนี่ยคือเห็นไหมว่าว่ามันบอกแค่ว่าเนี่ยผลิตวันที่เท่านี้เท่านี้เดี๋ยวคิมจะขึ้นตรงนี้มาให้นะคะว่า อ่าตัวอักษรแบบนี้คือวันหมดอายุหรือวันผลิตนะคะนี่เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเป็น M ถ้าถ้าเป็นตัวอักษรย่อนะคะคือ เอ็ม เอฟ จี เนี่ยคือวันที่ผลิตค่ะถ้าส่วนเป็น อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยค่ะจะเป็นวันหมดอายุนะคะอย่าจำสลับกันนะเพราะว่าอาจจะมีผลในการใช้นะคะเครื่องสำอางที่หมดอายุแล้วจะมีอันตรายยังไงหนึ่งคือการแพ้ค่ะสองคือการระคายเคืองสามคืออาจทำให้เป็นสิวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นก็คือมันก็จะไม่คุ้มกับการที่ต้องรักษานะคะ นั่นแหละค่ะคือการดูเครื่องสำอางหมดอายุเป็นทริคเล็กๆน้อยๆของครีมนะคะ ใช่ค่ะที่จริงมันก็เป็นทริคที่ทุกคนใช้กันหมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็อยากมานำเสนออยากมาบอกนะคะว่ามันมีแบบนี้อยู่ด้วยค่ะแล้วก็คืออันนี้เขียน เขียนคิ้วเรียบร้อยนะคะต่อไปเราจะมาอ่าลงลงตากันค่ะซึ่งวันนี้ครีมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำ <laughs> เป็น beauty vlogger หนึ่ง <laughs> ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์วันนี้ก็คือ เครื่องสำอางจากแบรนด์ โฟร์ ยู ทู เย้ ก็คือด้วยความที่ ช่วงนี้ค่ะเทรนของการ รักโลกก็คือมันจะมีอ่าเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งชื่อว่า Ralph คือเป็นเรื่องราวที่เขาพยายามเสนอว่าเนี่ยมันมีการแบบว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันต้องมีการทดลองกับสัตว์นะพวกแชมพูนู่นนี่นั่นคือเครื่องที่เป็นสุขภัณฑ์แล้วเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะค่ะมันมันต้องถูกการทดลองกับสัตว์นะอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าการที่แบบการที่เราเอาสัตว์มาทดลองอะมันน่ากลัวมันทำให้แบบ สัตว์หลายตัวที่เขาควรจะมีชีวิตที่ดีอะชีวิตคนเราใครๆก็รักอะอะไรประมาณเนี้ยต้องมาถูกการทดลองแล้วเราก็ใช้เครื่องสำอางแบบทิ้งขว้างๆอะไรประมาณนี้นะคะถ้าสมมติว่าอยากรับชม ตัวที่เป็นหนังสั้นตัว Ralph ตัวนี้นะคะเดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ข้างใต้เมนนะเอ๊ะข้างใต้ description คลิปนี้นะคะก็จะไปไปดูได้เลยว่าการทรมานสัตว์เนี่ยเพื่อให้เราได้ใช้มันเป็นยังไงอะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งพอมันเป็นเทรนแบบเนี้ยมันเป็นเทรนช่วงหนึ่งเลยนะคือแบบว่า หลายคนออกเออเราอ่ะจะใช้เครื่องสำอางที่ไม่ทดลองกับสัตว์นะแล้วก็มีแบบหลายคนก็มาออกมาบอกว่าแบรนด์นี้ทดลองกับสัตว์แบรนด์นี้ไม่ทดลองกับสัตว์แล้วก็หลายแบรนด์ก็ออกมาเคลมค่ะว่าแบรนด์ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทดลองกับสัตว์นะแล้วก็มีการเช็คด้วยค่ะคือมันจะมีลิงก์อะค่ะเป็นลิงก์เป็นลิงก์ที่เอาไว้เช็คถ้าใครอยากเช็คนะคะว่าเครื่องสำอางของตัวเองเนี่ย อ่า ได้ได้ทดลองกับสัตว์หรือไม่ทดลองกับสัตว์นะคะเดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ใต้ description นะเดี๋ยวครีมจะแปะหัวข้อให้ด้วยค่ะว่าลิงก์นี้เป็นเรื่องหนังสั้นจากเรื่อง Ralph ลิงก์นี้เอาไว้เช็ค อ่า เครื่อง เครื่องสำอางที่ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะซื้อเครื่องสำอาง แล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยเครื่องสำอางที่เราซื้ออะเป็นของจริงเปล่าของปลอมเปล่า เดี๋ยวทีมครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่าให้ไปเช็คว่าเครื่องสำอางที่เรามีอ่ะเป็นของจริงหรือของปลอม แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งมันเอ่อ เวลาเช็ควันหมดอายุให้ด้วยเนาะแบบเผื่อใครสนใจอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบรนด์ โฟร์ ยู ทู อะค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย ก็คือรักโลกสุดๆแบบ ปลื้มปิ่มใจ ซึ่งถ้าถามครีมนะคะว่าครีมจะดูได้ยังไงว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ไม่ทดลองกับสัตว์แบรนด์นี้ทดลองกับสัตว์ ซึ่งเราเนี่ยจะเดินเข้าไปในช็อปแล้วเราก็แบบ ไปไปนั่ง search ว่าเฮ้ยแบรนด์นี้แบบทดลองหรือเปล่าแบรนด์นี้ไม่ทดลอง ซึ่งมันก็วุ่นวายถูกปะเวลาเราอยู่แบบหน้าช็อปแล้วก็เฮ้ยอยากได้ว่ะก็ต้องซื้อใช่ปะ ครีมก็เลยมีการมานำเสนอค่ะว่า วิธีการดูว่าเครื่องสำอางเนี้ยทดลองกับสัตว์หรือไม่ทดลองกับสัตว์ฉบับครีมนะคะ ถ้าเป็นครีมเนี่ยครีมจะมีวิธีการดูสองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือเช็คกับเว็บใช่ไหม แต่ว่าวิธีเช็คกับเว็บเนี่ยจะเป็นการเช็คที่แบบเราเอาเครื่องสำอางที่เรามีอยู่แล้วซื้อมาอยู่แล้วเนี่ยเช็ค แต่ค่ะอันที่สองเนี่ยเป็นการเช็คแบบดูที่ผลิตภัณฑ์เลยนะคะ คืออันเนี้ยจะลดเวลาเรามาก ก็คือสมมุติว่าตอนเนี้ยเราไปช็อป เออแล้วเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเครื่องสำอางของเราอ่ะอันเนี้ยมันหมดอายุไหมก็ให้ ให้ดูแบบให้ดูที่ตัวผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะคือ โฟร์ ยู ทู อ่ะ มันก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ใช่ไหม นี่เลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีเหมือนรูปกระต่ายตรงนี้ กล้องไม่โฟกัส กล้อง อ่ะ นี่ตรงนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นรูปกระต่ายเห็นไหมคือการที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ขึ้นรูปกระต่ายรูปกระต่ายนะคะคือเขาพยายามจะสื่อว่าแบรนด์เขาอ่ะไม่ ไม่ใช้แบบไม่ใช้สัตว์ในการทดลองนะซึ่งสัญลักษณ์มันก็มีหลายอย่างค่ะ อย่างเช่น อ่าอันนี้ใช่ไหมก็จะเป็นตัวไม่มีกระต่ายส่วน อันนี้ก็ เป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นรูปกระต่ายแบบว่ารูปรักโลก คือมันมองไม่เห็นมันมองยากมากถ้าใครอยากรู้นะคะว่าสัญลักษณ์ที่จะสื่อว่าเครื่องสำอางนี้หรือผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช้แบบสัตว์ทดลองนะคะเดี๋ยวคิมจะขึ้นรูปมาให้หนึ่งสองสามปั้ง ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะที่เราสามารถดูได้จากผลิตภัณฑ์เลยว่าเออแบรนด์นี้ไม่ไม่ทดลองกับสัตว์นะอะไรประมาณนี้แบบปลอดภัยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอเขาไม่ทดลองกับสัตว์อะแบรนด์นี้ก็บูมเลยนะบูมช่วงหนึ่งแล้วก็กระแสการที่เรางดใช้เครื่องสำอางที่ทดลองกับสัตว์อะก็มีช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าแบบบางคนก็บอกว่ามันเป็นการทารุณสัตว์มันแบบ น่ากลัวเกินไปเราอยากอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครแบบ อยากรู้ว่าเครื่องสำอางที่เราไม่ใช้กับสัตว์มีอะไรบ้างก็ให้แนะนำไป ไปดูนะคะว่าวิธีของครีมเนี่ยจะเป็น อ่าวิทยาทานหรือว่าเป็นข้อแนะนำของใครได้บ้าง ซึ่งก็มี สอง วิธีค่ะ คือ หนึ่ง เช็คกับเว็บค่ะ สอง คือดูที่ผลิตภัณฑ์ ซึ่งดูที่ผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวคิมจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้ค่ะ เป็นเป็นสัญสัญลักษณ์ที่ว่านี่นะเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ที่เขาไม่ทดลองกับสัตว์เนาะ อืม ก็ประมาณนั้น ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าสำหรับครีมอะครีมมองว่าการที่แบบเครื่องสำอางที่ไม่ทดลองกับสัตว์อะมันก็ มันก็ดีแต่ว่า ทุกคนบางบางอย่างอะแชมพูสระผมสบู่ แบบบางอย่างมัน เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะบางแบรนด์อะเนาะเราก็เลยครีมก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาทดลองแล้วอะทำไมเราไม่ใช้สิ่งของที่เรามีอะให้คุ้มค่าที่สุดก็คือ เราไม่ใช้แบบ ให้ให้มันมีคุณค่าคือ คือใช้ประโยชน์จากเขาให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันนะคะ ว่าวันนี้ลุคของเราจะออกมาเป็นยังไง สาระก็เยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปโอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าลุควันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม ละมุนนีมั้งเนี่ยคิมจะเป็นคนชอบทาแบบนี้นะคะ ลุควันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดู finish look เลยว่า ถ้าสมมติว่าทำแต่งหน้าแล้วก็ต้องทำผมใช่ไหม ถ้าทำผมออกออกมาแล้วคิมจะเป็นลุคยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็น finish look ของครีมนะคะ เป็นยังไงบ้าง คือดูดีขึ้นไหม หรือว่าทุกคนชอบไหมเอ่ย ถ้าสมมติว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครีมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องครีมด้วยนะคะ เผื่อมีคอนเทนต์อื่นๆ ให้ติดตามด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามครีมในช่องทางอื่นนะคะ Facebook Instagram เดี๋ยวครีมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ